สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องแล้วนะครับ ในเรื่อง กิจกรรมออกกำลังกายด้วยเกม การเล่นเกมนะครับ นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วก็ยังมีความสนุกสนานอีกด้วยนะครับ แล้วก็ ยังได้ ใช้การวางแผน การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็ เมื่อเล่นจนชำนาญเล่นจนเก่งแล้วเนี่ย เราก็จะมี ทักษะแล้วก็แนวทางการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งทักษะแล้วก็แนวทางการเล่นที่หลากหลายเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ สิ่งอื่นๆได้ เป็นทักษะของชีวิต แต่เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันก่อนนะครับ ท่านี้ก็คือกระโดดไขว้ขาสลับ เดี๋ยวมาทำตามเลยนะครับ ยืนมือจับที่เอว นะครับ กระโดดแล้วก็ ไขว้ ขาขวามาข้างหน้า อย่างนี้ แล้วก็กระโดด ต่อไปไขว้ขาซ้ายมาข้างหน้า แล้วก็กระโดด ไขว้ขาขวามาข้างหน้า กระโดด ไขว้ขาซ้ายมาข้างหน้า กระโดด ไขว้ขาขวามาข้างหน้า กระโดด ไขว้ขาซ้ายมาข้างหน้า กระโดด ถ้านักเรียนทำได้แล้ว ก็เพิ่มความเร็วได้นะครับ สลับให้ถูกนะครับ ท่านี้ก็ต้องใช้สมาธินะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเกม เก็บของให้ครบ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็น marker นะครับ แต่ถ้านักเรียนจะใช้อุปกรณ์อื่นที่นักเรียนมีอยู่ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้ marker สีน้ำเงินเข้ม สีน้ำเงินเข้มอันนี้ นะครับ เป็นแดน นะครับ แดนของแต่ละฝั่ง ส่วน marker สีส้ม อันนี้ กับอันนี้ ซึ่งมีทั้งหมดห้าอันเป็นของที่จะต้องเก็บ นะครับพอให้สัญญาณต้องไปยืนที่แดน พอให้สัญญาณนะครับ ก็จะต้องไปเก็บ marker สีส้ม นะครับมาไว้ที่แดน ของตนเอง ใครได้ครบสามอันก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวจะมาสาธิตกันก่อนนะครับ เอาเก็บ เก็บ เก็บ อ้าว ของคุณหมูครบสามอันของครูต่องมีสองอันแปลว่าคุณหมูชนะ อ่าเดี๋ยวมาวาง คราวนี้มีเทคนิคอยู่หลายวิธีนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคนี้นะครับ วาง อันนี้ครูต่องชนะครูต่องมีสามอันครูหมูมีสองอัน นะครับ นักเรียนสามารถที่จะไปหยิบ marker สีส้ม ที่แดนฝั่งตรงข้ามได้ ก็แล้วแต่นะครับต้องคิด หาวิธีที่จะเอาชนะ เดี๋ยว ครบแล้ว อ้าวครบแล้วครับอันนี้คุณต่องชนะ ครูต่องชนะ ก็ นักเรียนพยายามใช้เทคนิคเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝั่งให้ได้นะครับ การออกกำลังกายด้วยเกมนะครับ ก็มีประโยชน์มากมายหลายด้านเลย และนักเรียนเนี่ยก็อย่าโกงกันอย่าเอาเปรียบกัน มีน้ำใจนักกีฬาต่อกัน และเวลามีปัญหาเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกัน งาน ให้นักเรียนปฏิบัติท่ากระโดดไขว้ขาสลับ หรือ เล่นเกม เก็บของ ให้ครบ และถ่ายภาพ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย